สวัสดีครับ วันนี้อยู่ กับ ทรมานบันเทิงอีก อี พี หนึ่ง พอดีไปได้เจ้านี่มา เป็นบลูทูธติดหมวกกันน็อกครับ พอดีผมหาข้อมูลใน YouTube ว่า จะมีคนรีวิว จะมีคนใช้ก็ยังไม่มี ก็พอดีได้มีโอกาสลองใช้ ผมก็ไม่รู้นะมันชื่อมันอ่านว่าอะไรเนี่ย ชื่อมัน อ่านไม่ออก ก็เดี๋ยวจะมารีวิวมาพูดให้ฟังว่ามันดีไหมหรือมันอะไรยังไง เท่าที่ผมใช้มาประมาณ ก็ยังไม่นานนะได้เพิ่งได้ใช้งานจริงๆประมาณอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าในกล่องมีอะไรให้บ้าง แต่ผมก็ใช้งานไปแล้วแหละ ไอ้ที่เขาแถมมาก็ หลักๆก็จะเป็นตัวเครื่อง ตัวเครื่อง ก็หูฟังไมค์ ส่วน อันนี้ก็เป็น ตีนตุ๊กแก อีกชิ้น สำรอง อันนี้ผมแปะไปแล้ว แล้วก็ไอ้สาย สวิตช์ควบคุมก็ไม่รู้จะให้มาทำไม ให้มาก็ไม่ ไม่คิดจะได้ใช้อยู่แล้ว แล้วก็มี ฟองน้ำ ครอบไม้ น็อตสองตัว แล้วก็ฐานแล้วก็ตีนตุ๊กแกสำหรับ ตรงไม้แล้วก็ ไอหูฟัง แค่นี้ ในกล่อง ส่วนในนี้ก็ มี แอนนวล ภาษาอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก รีวิวแบบหยาบๆนะครับ เออผมตัดคงตัดคลิปอะไรไม่เป็นหรอก ทำสดๆอย่างนี้แหละ รู้เรื่องดี อ่ะเก็บไปไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมาก ก็ส่วนตัวเครื่อง ค่อนข้างที่จะใหญ่นะผมว่าสำหรับผมนะ ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้ว แบต พูดเรื่องแบตแบตทน ผมใช้ ตอนผมใช้งานผมใช้ขี่ ขี่เวฟนะ ขี่เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากอุบลไปกรุงเทพผมใช้เวลาประมาณสิบกว่าชั่วโมง ไปถึงกรุงเทพ แล้วผมก็ขี่กลับ จากกรุงเทพมาอุบล แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อ หมดไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ก็ราวๆผมใช้ขี่อยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าชั่วโมง ก็หมดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมใช้นะ ผมเปิดตลอด แล้วก็มีที่ชาร์จ ไม่รู้กล้องเห็นเปล่า ไม่น่าจะเห็นนะ สอง สอง สองช่องอ่ะ เนี่ย ที่ชาร์จ อีกช่องหนึ่ง มันมีสองช่อง ช่องหนึ่งเป็นที่ชาร์จ ช่องหนึ่งน่าจะเป็น ที่ต่อกับอุปกรณ์สำหรับคนที่มีกล้อง ส่วนอีกอัน ตรงนี้จะเป็นเสียบกับ สาย เอ่อ สายไมค์ สายหูฟัง ส่วน เรื่องหูฟัง เรื่องลำโพง ผมว่าค่อนข้างโอเคนะ ก็ เวฟผม ผมวิ่งได้ ร้อยยี่สิบ ก็ฟังเพลงก็ถือว่าได้ยินดัง แต่ถ้ารถ เอ่อ ค่อนข้างเสียงดังหรือท่อดัง ก็อาจจะไม่ค่อยได้ยิน ถ้า ถ้า ถ้าโทรคุยกันนะ แต่ถ้าฟังเพลง ฟังเพลงอะรู้เรื่องได้ยิน ผมอาจจะพูดไทยตกลาวนิดนึงนะ ไม่ว่ากันเนาะ คนดู อยู่ที่ไหนวะเนี่ย นี่เดี๋ยวผมมาลอง นี่ ลองเสียงให้ดู เวลาจะเปิดก็กดตัวเนี้ย กดตัวเนี้ย แช่ไว้ โอเค อ่ะ เชื่อมต่อแล้ว จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะครับ นะครับ ไม่ได้เตรียมไว้เลย นะครับ เปิดเป็นตัวนี้นะ ผมขึ้นสุดเลยนะเนี่ย ส่วน ผมลืมบอกเวลา เอ่อเพิ่มเสียงลดเสียง ถ้าเราจะลดเสียงให้เราบิดมาข้างหน้าแช่ไว้ ถ้าเราจะเพิ่มเสียงให้เราบิดไปข้างหลัง อ่าถ้า ถ้ามันสุดมันก็จะตึงดึงตึงดึงอันนี้แหละเออ มันก็จะเตือนว่านี่นะคุณได้เอาเสียงขึ้นสุดแล้ว พอเราจะเปลี่ยนเพลง เปลี่ยนเพลงไปข้างหน้า ให้เราบิดกลับหลัง อ่า แล้วพอคุณจะย้อนกลับให้คุณบิดมาข้างหน้า บิดแล้วก็ปล่อย อ่าโอเค แต่ถ้าคุณจะหยุดเพลงให้คุณกดเข้าไปเลย อ่ากดเข้าไปเลยหยุดแล้ว คุณจะเล่นคุณก็กดต่อ ส่วนอ่ะปิดเพลงก่อน ส่วนไอ้สองปุ่มเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้เลย ผมยังไม่ได้ใช้เลย ว่ามัน คืออะไรยังไงบ้างผมยังไม่รู้เลย แต่โดยรวมโอเคมีติอยู่อย่างเดียวค่อนข้างใหญ่ ไอ้ที่ผมซื้อเพราะ ผมซื้อเพราะทรง ทรงมันโอเคดี ทรงมันสวย มันเหมือนไอ้รุ่นรุ่นหนึ่งอะ ที่เขาขายแพงๆกันอะที่มันดีๆอะ แต่อันเนี้ย มันน่าจะอินเตอร์คอมไม่ได้นะครับมันน่าจะได้แค่แบบบลูทูธ โทรฟังเพลงอะไรแค่นี้ ผมได้มาในราคา เท่าไหร่วะ หกร้อยเท่าไหร่นี่แหละรวมส่งก็ประมาณเจ็ดร้อยอ่ะอันเนี้ย ส่วนตัวลำโพงก็ โอเคเนี่ยตัวเท่านี้ค่อนข้างโอเค ก็ เดี๋ยวมาติดตั้งให้ดูเลยแล้วกัน ถอดก่อน ตั้งให้ดูเลย ที่นิดนึง ระวังผ้านะครับ ก็วันนี้จะติดตั้งกับหมวกนี่เลย ไม่ต้องสนใจคนข้างใน เงาสะท้อนนะครับ คนบ้าที่ไหนไม่รู้ อ่าเป็น AGV อันนี้ไม่แท้นะครับ แต่ คาร์บอนแท้ แต่ไม่แท้ เอองงไหมไม่ต้องงงนะครับ AGV ก็ผมได้ใช้งานไปแล้วแหละผมแปะอะไรไปหมดแล้ว อันนี้ก็แปะไปแล้ว คร่าวๆแล้วกัน คร่าวๆแล้วกัน อยู่ยังไงเนาะ นี่ฝั่งนี้ นี่อยู่นี้ ถ้าเสียงหายใจเข้ากล้องต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีมือถืออยู่ใกล้ปากผมอะ ทีนี้เรา ก็ อันนี้ไม้ก็ แปะไปเลย ผมก็ติดตั้งไว้แล้วแหละ แปะไปปุ๊บ แปะเสร็จ เราก็เก็บสายเลยทีนี้ เก็บสายเข้า อันนี้ซอกไม่รู้เห็นไหม เอาแค่พอประมาณเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเดี๋ยวเบื่อกัน ผมยิ่งทำคลิปไม่เก่งอยู่ ไปช่วยๆเนาะ ไม่ว่าผมนะ ไม่ว่าผมนะ เก็บไปก่อนดูทรงก่อน ปึ๊บ อ่ะ ไอฐานตัวเนี้ย ไอฐานตัวเนี้ย ไอฐานตัวเนี้ยมันน่าจะเป็น น่าจะเป็นเหล็กมั้ง มันก็เป็นแม่เหล็กที่ดูดกับตัวนี้อยู่แต่เรา เขาก็ให้นี่มาติดด้วย ตีนตุ๊กแก แล้วก็ดู แล้วก็วางลงไป วางลงไปปึ๊บ นี่เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป ก็จะประมาณนี้ สำหรับผมนะมันค่อนข้างที่จะใหญ่มาก เออใหญ่มากเลยแหละ แต่ว่า เวลาเราขี่อ่ะมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย ผมว่าทรงมันได้นะ เออทรงมันสวยเลยแหละ มันก็มีอีกรุ่นหนึ่งมั้งที่สี่ร้อยกว่าบาทแต่ว่าผมไม่ชอบทรงมัน ผมชอบไอเนี้ยผมชอบที่มันมีเสาขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันดูสวยดี ดูข้างหลังก็จะอย่างเงี้ย โอเคนะผมว่า ก็ คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้แหละ ท่านไหนสนใจนะครับผมแนะนำ ผมว่าใช้ดี ใช้ดีเลยแหละ อ๋อแต่ สำหรับท่านไหนที่ ใช้หมวกกันน็อกเหมือนผมนะ อันนี้บอกก่อนเป็น AGV ไม่แท้ อ่าเป็น AGV ไม่แท้ แต่เป็นคาร์บอน ได้มา ก็ กี่พันวะ ห้าหกพันอืม ที่เป็น AGV รุ่นนี้นะที่เป็นนี่แหละ ที่อยากใส่ เขาจะมีไอเนี่ยเนี่ยฟองน้ำเขาจะเป็นแบบเนี้ย เขาจะเป็นพลาสติกไอตรงเนี้ย มันจะปิดเต็มเลยอันนี้เราต้องเจาะ เออผมอันนี้ซึ่งผมเจาะแล้ว ทีแรกผมก็ว่าเอ้าทำไมมันไม่ดัง ที่ไหนอะไรรื้อหมวกออกมามันติดไอ้นี่มันไม่มี รูเลยผมก็เจาะสองฝั่งเลย สองฝั่งเลย หูแทบแตก โอเคจบไป แล้วใครสนใจก็ โอเคนะครับเสียงดีใช้ดี แบตอึด อืมส่วนกันน้ำ อันนี้ผมไม่แน่ใจยังไม่เคยลุยฝน ก็ หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada ผมได้มาจาก Lazada มั้ง โอเค ก็ยังไงก็ ขอบคุณครับที่ดูคลิปจนจบ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ทรมานบันเทิงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ